สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่ไหนส่วนกิน ตำทะเลจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อมามาลุยลุยลุย มากินเนี้ย เสียดาย
อืม
เสียดายแต่ว่าไปซื้อข้าวปุ้นแล้วบ่มี ยุบเอาโลดเด้อพี่น้องจังแซ่บ ปลาหมึกปลาหมึกแซ่บ เนี่ย เซ่อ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 จังหน่อย บ่มัดดอกเด้อผม กุ้งพี่น้อง
อืมจับจับจับ
ไม่กุ้งไม่ปลาหมึกไม่หอยแครงพร้อม
ลว
80 บาทพี่น้อง
ลวกมาม่าวะ
ซื้อเพิ่นมาดอกเฮ็ดกินบ่เป็นดอก
เนี่ยน้ำหลานเนี่ย
ร้านหมู่ อยู่บ้านนาใหญ่แซ่บแซ่บ ร้านเจ๊แคท ซื้อร้านเพิ่นร้านแผ่นดินทอง เฮ้ยผ่านไปผ่านมากะอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คือทางเข้าบ้านนาใหญ่หม่องตลาดนัดโคกระบือน่ะ
อำนาจ
ปลาหมึกอีกแล้ว
อืมดูตัวนี้ครับ
แม่มีข้าวปุ้นมึงได้เนาะ เส้นยาวๆเนาะม้วนใส่ม้วนใส่
อืม สูบใส่ดังมัน
เมื่อยน่ากินนี่แซ่บคักเลียมือพู้นแหล้ว ข้าวโพดพี่น้อง
อืมจับจับ
อย่าเป่านะอย่าใหม่ เผ็ด
ทำอะไรเงี้ย เราสามคน
ความสิเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปได้พี่น้อง ไปสวนหยังแล้ว สวนเรื่องครัว
มาแห้งและแสบท้อง <laughs> มันได้กินข้าวเช้าอยู่
ส้วมนี้เป็นของข้าเลย
หนูคือว่าไปนั่งพุ่นลูก
อืม
หึมึงจะมากินแม่
นั่งไปเลย
น้องแบมก็เก่งเว้ย
นี่โอ้ยตัวนี้มาแม่ง
น้องแบมก็กินเผ็ดได้
เอามายังเบิ่ง
บอกแล้ว พริกหนึ่ง
หึ
พริกหนึ่งเม็ดยังกินได้
หมอ
สามเม็ดยังกินได้
1 เมตรก็กินได้ดอก
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
สิเบิดละ
กินหลายๆคนยังแซ่บ กินผู้เดียวบ่แซ่บเด้ตำบักหุ่งนี่ ย้ำมาอีกเจ๊แบบมันก็จะเข้ากล่อง สวยบ่หนูสวยบ่ สวยอ่ะ
เออ
สวยตัวหนูสามตัวสวย3 โมง
โอ้ย
<laughs>
เผ็ด
อืม อ่า อ่า อ่า
หนูก็กินตรงค่ะลูก แล้วบอกอีกจังหน่อยได้ไหม ไอบอสบ่เข้ากล้องมาไอบอส ไอเจมกับบ่เข้า เอาสวนมือกันละบัดเอา ลงมือกันซะนะ
นะ
เผ็ด
แม่เสียวแต่สิติดศอกน้องแบบเหนือเย็น
อ่า อืม อ่า เอ็ด จัง เลย อิ่มแล้วไปเลย
อืม อืม ปากมา พี่น้อง สิเบิดและล่ะ เดี๋ยวสิเล่มต่อ ยังแสบอยู่ แต่ว่าคลิปนี้พ่อซ้ำนี่สักก่อนนะจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า แล้วสิพากิน แนวแซ่บๆอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า